สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานมีใครได้เทรดทองตามแผนหรือเปล่านะคะ โอ้โห ที พี ไปสวยๆนะคะ สอง แผนแล้วนะคะ เมื่อวานเนี่ยตอนเช้า หนึ่ง แผนนะคะ แล้วก็โค้ชทอนเนี่ยส่งสัญญาณใน Telegram ให้อีก หนึ่ง แผนนะคะ ปลายไส้มากๆนะคะ หนึ่งเก้าห้าสี่ นะคะ ตั้ง pending order ทิ้งไว้เลยเมื่อคืนนะคะ ตื่นมาไม้หายค่ะนะคะก็คือ ที พี เรียบร้อยนะคะ เก้าร้อย จุดนะคะ สวยๆเลยนะคะทุกคน โอ้โหนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้เทรดตามแผนแล้วได้กำไรนะคะ หรือว่า ที พี ตาม confirm สัญญาณเทรดใน Telegram นะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ว่า ที พี มาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมโค้ชของเราด้วยค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเทรดทองยังไงดีนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาวิเคราะห์ค่ะ นี่ค่ะทุกคน และนี่คือกราฟทองคำนะคะ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ฟิล์มวางแผนเทรดไว้ให้ทุกคนเมื่อวาน บอกเลยว่าเป็นไปตามแผนนะคะ โป๊ะเชะสุดๆนะ อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแผนที่วางไว้ให้เนาะ เห็นไหมราคามา action ตามแผนสวยมากนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยลงมาใช้ถึงโซนล่างนี้เลยนะคะ ที่ราคา หนึ่งเก้าห้าสามจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งเมื่อวานเราก็ buy กันมาที่ หนึ่งเก้าห้าสี่ เนาะ ตื่นมาไม้หายนะคะ ไม่รู้จะไปแจ้งความที่ไหนดี ไม้หายใครขโมยไม้ฉันไปนะคะ แต่มันหายไป ที พี นะคะ ก็ยินดีกับทุกคนด้วยละกันนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวฟิล์มจะพาย้อนดูเมื่อวานก่อนละกันนะคะ แผนแรกเลยในช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ ก็จะเป็น คิว เอ็ม Buy นั่นเองนะคะ ซึ่งง่ายมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame เล็กกว่านี้เนี่ย เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็น สอง สวิงตีลงใช่ไหมคะ แล้วราคาเนี่ยมี demand ดันขึ้นมาพุ่งขึ้นค่ะ ชนะ swing high ก่อนหน้าแบบนี้นะคะ เราก็รอย่อแล้วก็ buy แบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดแรกนะคะ ที่เรา ที พี กันไปสวยๆนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยยังติดแนวต้านอยู่ค่ะทุกคน แนวต้านนี้นะคะ โอ้โห หนึ่งเก้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าหกแปด นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอะไรแต่ว่าเหนียวเหมือนกันนะคะ เห็นไหมมีการมาทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ครั้งแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้นะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ทุบกลับลงมาอีกนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะคะ โค้ชทอนกับโค้ชโอนเนาะตอนไลฟ์บ่าสองทุ่มครึ่งนะคะ ตอนไลฟ์สองทุ่มเนี่ยก็มีนะคะแผนเทรดให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งมันก็คือพฤติกรรมของทองคำนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูไลฟ์เมื่อวานนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนดูได้ แผนเทรดเป๊ะมาก แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการสะกดจิตบำบัดด้วยนะคะ สนุกมากๆ ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูไลฟ์เมื่อวานนะคะ ก็สามารถที่จะดูย้อนได้นะคะ ใน YouTube เองก็มีนะคะโอเค เนี่ยมันก็เป็นพฤติกรรมทองนะคะ ย้ำ high วิ่งลงมาหาโซน นี่สวยมากๆนะคะ แล้วก็ buy ขึ้นมาแบบว่า ที พี งดงามตามท้องเรื่อง ง่ายมากพฤติกรรมนี้นะคะ จริงๆ พฤติกรรมทองเนี่ยนะคะ มันเป็นแค่ Pattern pattern หนึ่งเท่านั้นเองนะคะที่เราเคยสอนเนาะทุกคนจริงๆพฤติกรรมทองเนี่ยมันมีมากกว่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนรู้พฤติกรรมทองทั้งหมดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะอัปเดตคอร์สนะคะแล้วก็เพิ่มพฤติกรรมทองขึ้นมาอีกหนึ่งพฤติกรรมบอกเลยว่าพฤติกรรมนี้เนี่ยก็ปังมากๆเป๊ะมากๆเป็นพฤติกรรมที่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้อะจุดเนี้ยนะคะมีโอกาสนะคะที่จะเสียหายได้แต่พอเรารู้พฤติกรรมนี้ขึ้นมานะคะทำให้เราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะเฮ้ยจุดเนี้ยมีโอกาสที่จะ loss มีโอกาสที่จะเสียใช่ไหมคะเราพลิกกลับมาเป็นโอกาสในการทำกำไรนะคะดีไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้พฤติกรรมทองโดยละเอียดนะคะเรามาเจอกันนะคะวันที่ห้าสิงหาที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตนะคะรู้สึกว่าจะเหลือที่นั่งน้อยสุดๆแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าปรับราคาขึ้นหรือเปล่านะคะพิมเห็นแวบๆเหมือนจะปรับราคาขึ้นเหมือนจะไม่ใช่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจวินาทีสุดท้ายนะคะทักแอดมินไปด่วนๆเลยนะคะทุกคนจะได้เรียนนะคะในเรื่องของพฤติกรรมทองทั้งห้าพฤติกรรมได้เรียนรู้ mindset จากคนสำเร็จอย่างอาจารย์เต้ย Bravo นะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ Demand Supply Zone ด้วยบอกเลยว่าสอนละเอียดมากๆนะสอนตั้งแต่โซน Trend คิว เอ็ม Classic Divergence คือแบบฟิล์มเห็นเนื้อหาแล้วแบบโอ้ทุกคนแบบโคตรกำไรเลยที่จะได้มาเรียนในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอทุกคนนะคะแล้วก็เชื่อมั่นมากๆว่าทุกคนจะได้ความรู้อย่างเต็มอิ่มกลับบ้านแน่นอนนะคะใครไปก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะเจอฟิล์มแล้วก็อย่าลืมเข้ามาทักกันได้นะคะโอเคค่ะอ่ะมามาดูต่อนะคะเมื่อกี้ฟิล์มเล่าไปให้ฟังว่าอ๋อแผนที่เราเทรด buy กันไปสองแผนนะคะสวยๆเลยเนาะทีนี้วันนี้ค่ะเราจะเทรดยังไงต่อดีฟิล์มจะพาทุกคนไปดู time frame day ก่อนนี่นะ time frame day ที่ฟิล์มเล่าไปตั้งแต่เมื่อวานเนาะว่าจุดเนี้ยมีนัยยะนะเพราะว่าเป็น demand ที่ส่งขึ้นไปทำลาย supply ได้เนาะและราคาเนี่ยมาถึงแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าพอมาถึง demand นี้เนี่ยมันเป็น demand day เลยนะมีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาทันทีนะคะก็ buy กันไปปลายไส้ตรงนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสค่ะที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อนะคะมีโอกาสที่จะขึ้นมาหาแถวแถวหนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นแผนวันนี้นะคะก็จะยังคงมองหน้าเทรด buy ได้เปรียบและเราจะหาจังหวะในการ buy กันต่อค่ะทีนี้เราลองมาดูใน time frame ที่เล็กลงนะคะเริ่มจากสี่ชั่วโมงก่อนละกันสิ่งที่เห็นตอนนี้นะคะคือราคาเนี่ยทำ low ต่ำลงมาเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ buy ไปแล้วหนึ่งจังหวะแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าราคาเนี่ยจะสามารถชนะ swing high ก่อนหน้าแบบนี้ได้หรือเปล่าถ้าชนะได้ง่ายเลย easy เลยทุกคนรอย่อแล้วก็ buy ต่อแบบนี้นะคะก็จะเป็น pattern คิว เอ็ม buy นั่นเองกรณีที่หนึ่งนะถ้าราคามีแรงซื้อมากชนะ swing high ก่อนหน้าได้แบบนี้แต่ถ้าราคายังไม่สามารถที่จะชนะ high ก่อนหน้านี้ได้นะคะจะเป็นกรณีที่สองคือมีโอกาสค่ะที่ราคาจะม้วนกลับลงมาที่เดิมโอเคไหมคะมีโอกาสที่ราคาจะม้วนกลับลงมาที่เดิมหรือมีโอกาสที่จะทำ low ต่ำลงกว่า low เดิม low เมื่อวานก็ได้แต่ถ้าลงมานะคะเราก็จะยังคง buy อยู่ค่ะทุกคนก็จะเป็นแผนในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าราคาม้วนตัวกลับลงมาทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าอีกทีนึงนะคะเราจะ confirm นะคะเราจะรอ confirm รอสัญญาณ classic divergence หรือใครจะดูแท่งเทียนอะไรก็แล้วแต่นะคะหรืออาจจะมีพฤติกรรมทองนะคะเพื่อ confirm ให้เรา buy ตรงนี้นะคะเราจะ buy ซึ่งราคาเนี่ยบอกเลยว่าไปได้ถึง หนึ่งเก้ เก้าสี่ห้า ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้อง confirm สัญญาณเทรด Telegram นะคะ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาจริงๆนะคะ เราจะวางจุดเข้าเทรดให้ เพราะว่าโซนนี้มันค่อนข้างกว้างไงหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของการ confirm จุดเข้าเทรดอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะ confirm ให้ละกันนะคะว่าราคาไหนนะคะจะได้ปลายไส้กันสวยๆ โอเคนะทีนี้นะคะภาพใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าลงมาเดี๋ยวเราจะ buy อยู่ดีนะคะ ส่วนแผน sell นะคะฟิล์มยังมองที่เดิมเลยนะคะทุกคนถ้าอยากจะ sell จริงๆนะฟิล์มจะไปรอแถวแถวหนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ตรงนู้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็น supply ที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นการเทรดสวนเทรนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเก็บกำไรสั้นๆก่อน หรือว่าพอราคาเข้าโซนเนี่ยอาจจะต้องรอ confirm สักเล็กน้อย โอเคไหมคะ โอเค ทีนี้เราย่อยต่อค่ะใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันติดอยู่ที่ คิว เอ็ม Sell ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ราคามันติดที่ คิว เอ็ม Sell ตรงนี้ แต่เราจะ sell หรือเปล่าเนี่ยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าการที่เราจะ sell คิว เอ็ม Sell ตรงนี้มันมีความเสี่ยงเนื่องจากราคาเนี่ยถูก demand ใน time frame ที่ใหญ่กว่าดันมา โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะ sell จริงๆมันมันควรที่จะลงมาแล้วก็เก็บกำไรไปแล้วนะ มันมันย่อแล้วอะทุกคน แต่ถ้ามันกลับขึ้นมาอีกทีนึงอะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะราคาอาจจะย่อน้อยแล้วก็ไปต่อได้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ คือถ้าจะ sell เนี่ยต้อง sell ไปแล้วจังหวะแรกที่มันเข้าโซนนะคะ แต่ถ้ามันกลับขึ้นมาอีกแบบนี้ให้เราเช็คก่อนว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่า โอเคไหมมีแรงขายหรือเปล่า ไม่ใช่แบบหูพุ่งขึ้นมาแบบนี้เราจะไม่ sell แล้วนะคะ โอเคไหม แต่ถ้าขึ้นมาแล้วมีสัญญาณกลับตัว แล้วอยู่ในโซน คิว เอ็ม Sell ของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย อ่ะ มีโอกาสที่เราจะได้ sell ลงไปอีกหนึ่งรอบ เพื่อไปรอ buy ด้านล่างแบบนี้ อืม ซึ่งใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเองนะคะ ราคาเนี่ยสร้าง demand ไว้ค่ะ เมื่อเช้าจุดนี้เลยสร้าง demand เอาไว้นะคะ มีผลงานด้วยนะคะ demand นี้ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันที่ราคาจะลงมาทดสอบตรงนี้นะคะ จุดนี้เป็นจุดแรกเลยที่มีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบแถวแถวราคา หนึ่งเก้าห้าหก หนึ่งเก้าห้าห้า แถวแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดแรกเหมือนกันที่เราจะพิจารณา buy นะคะ แต่โซนนี้ก็ต้องรอ confirm อยู่นะคะ เพราะว่ามีโอกาสเหมือนกันที่เมื่อกี้ฟิล์มพาดูใน time frame สี่ ชั่วโมงเนาะว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงทำ new low แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นโซนนี้ให้เรารอ confirm ก่อนหรือว่าอาจจะได้ buy สั้นๆนะคะ อาจจะได้ buy สั้นๆปึ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะลงต่อทำ new low แบบนี้แล้วค่อย buy ชุดใหญ่อีกทีหนึ่ง get ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าจะให้ฟิล์มสรุปแผนหลักของเรานะคะ แผน buy แน่นอนค่ะ เรายังรออยู่ที่โซนใหญ่โซน demand ด้านล่างนี้นะคะ แผนรองคือ demand เล็กๆที่เพิ่งสร้างเมื่อเช้านะคะ ส่วนแผน sell มีแผนเดียวค่ะ ไปรอแถวแถวหนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ด้านบนนู้นเลยนะคะ ระหว่างทางเนี่ยฟิล์มยังไม่มีอะไรที่น่าเทรด sell แบบโอ้ยตรงเนี้ยต้อง sell ไม่มีนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าเทรนยังเป็นขาขึ้นนะคะ แล้วก็ถูก demand ดันมาแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกลางทางแถวๆเนี้ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังมากเลยนะคะ ทุกคน โอเค เพราะฉะนั้นนะแผนเทรดวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะฟิล์มบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยทุกคนจะต้องเกาะจอนะคะ รอ Telegram ให้ดีนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะมีสัญญาณเทรดมากกว่าปกตินะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทีมโค้ชเรานะคะโฟกัสเทรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมีทีม วี ไอ พี นะคะจาก เอ็กซ์ ที บี นะคะเข้ามาร่วมเทรดสดกับเราที่ Bravo ด้วยนะคะ ก็จะเป็น ลูกค้าของ Broker เอ็กซ์ ที บี นั่นแหละนะคะ ก็จะเข้ามาเทรดสดกับเรานะคะ ก็โฟกัสเทรดนะคะ โค้ชทุกคนนะคะ รวมตัวกันนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณอะไรนะคะ ก็จะส่งให้ใน Telegram ถ้าทันนะ โอเคไหมถ้าเกิดว่าสัญญาณไหนมันไม่ทันจริงๆ ก็ทุกคนสามารถที่จะดูตามแผนที่ฟิล์มวางไว้ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ความรู้ที่เรามีตัดสินใจในการเข้าเทรดได้เลยนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นว่าตอนนี้ใน Bravo Telegram อะฟิล์มอะจะวางแผนเทรดตอนเช้าใช่ไหมก็จะมีทั้งทองคำมี ยู เอส ร้อยนะคะ แล้วก็มี ดี อี สามสิบ นะคะ ฟิล์มวางไว้เสร็จปุ๊บตีกรอบตีโซนให้ทุกคนเสร็จฟิล์มจะส่งแผนเข้าไปใน Telegram ด้วยนะคะ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เฮ้ยสามารถที่จะ confirm จุดเข้าเทรดได้เองอะไรแบบนี้ก็จะรู้กรอบโซนว่าวันนี้รอเทรดตรงไหน พอราคามาถึงโซนก็ตัดสินใจเข้าได้เลย เพราะว่าบางทีอะราคามันมาตามแผนเป๊ะโคตรนะคะทุกคนแต่ว่าทีมโค้ชเนี่ยไม่สะดวกที่จะ confirm สัญญาณให้หรือบางทีเราไม่ทันจริงๆอะเราพิมพ์ไม่ทันอะไรแบบนี้ราคามันมาแตะแล้วมันก็ไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฟิล์มหวังว่าแผนเทรดที่ฟิล์มส่งให้นะคะใน Telegram เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ต่อให้เราไม่ได้เข้าเทรดนะแต่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าเฮ้ยทำไมโค้ชถึงวางแผนแบบนี้ทำไมโค้ชถึงมองกรอบนี้โซนนี้อะไรแบบนี้ค่ะ อย่างที่ฟิล์มบอกทุกคนเสมอว่าห้อง confirm สัญญาณเทรดของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นห้องสัญญาณโอเคไหมเราไม่ได้อยากให้ทุกคนตามสัญญาณเทรดอย่างเดียวแต่เราอยากให้ทุกคนนั้นเรียนรู้ตามไปด้วยว่าทำไมถึงเข้าตรงนี้ แล้วก็เป็นการแค่เพิ่มความมั่นใจให้เราเท่านั้นเองว่าโอเคราคามาถึงโซนแล้วนะโค้ช confirm ให้นะคะ เราจะได้มั่นใจในการเทรดมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ จะมาอยู่ในห้อง confirm สัญญาณเทรด Bravo Telegram นะคะ ก็สามารถที่จะทักแอดมินไปได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงแค่จะต้องมีพอร์ตกับ Broker เอ็กซ์ ที บี แล้วก็มี balance ในพอร์ต ห้าร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามแล้วก็กำลังใจดีๆนะคะ ฟิล์มไล่อ่านตลอดนะคะ คอมเมนต์ที่ทุกคนพิมพ์มานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อยากให้ฟิล์มสอนหรือว่าแบ่งปันเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์มาได้เสมอเลยนะคะยินดีมากๆนะคะ ที่จะแบ่งปันสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ